ไป
เอาทำไมไล่หลานกลับไม่เคยเจอ
ไม่เอาไม่เอา
ลุงที่ไหนไล่หลานกลับ
ไม่ต้องพูด ไล่กลับแล้วไม่รับสายไม่รับ สาย
ดูเนี่ยดูลุง
คน เดี๋ยว
เจอ
คนส่งเขารอนานไม่เลย คนส่ง
แอบทำอะไรหรือเปล่า
เป็นไงบ้างอร่อยเปล่าไม่รู้
ก็ใช้ได้พระพูดคำว่าอร่อยไม่ได้ต้องบอกว่าใช้ได้
ก็นั่นไง
ใช้ได้
ก็เข้าใจ
เดี๋ยวพูดว่าอร่อยเดี๋ยวเอาแล้วกับข้าวนู่นกับข้าวนี่ก็อร่อยหมดอร่อยหมดนี่ยุ่งเลยแต่ใช้ได้ใช้ได้คุณโยม
แล้วแต่กระเพาะกระนิ้มเออ
นี่ ให้มาดูฝีมือต้มเล็งนี่นาเคย
เออ
ฝีมือเขาเปิดร้านอาหารอยู่ดูดิ นี่ใช่ไหมฮะต้มเล็ง วันนี้อันนี้ต้มอะไรนะ ต้มเล็งใช่ไหม
ต้มกระดูกอ่อน
ต้มกระดูกอ่อนนี่สูตรของเขาอะ
ขั้นเทพ
ขันเทพอันนี้จริงๆเขา ต้องตุนไว้เรื่อยๆใช่ไหม
ตุนไม่ใช่ตุน ตุน
นี่คุยไม่เข้ากันแล้ว <laughs> ตอนแรกอุตส่าห์ชมบอกว่าระดับขั้นเทพนี่บอก งัดคอเรื่อง คำพูดที่พูดไม่ชัดแล้ว <laughs> อันนี้ฮะนี่
น่า
ก็เขาต้องคั่วพริกก่อน
น่า
คั่วพริกเดี๋ยวมาใส่อีกโอ้โห
ขั้นเทพ
ขันเทพ อันนี้อย่าบอกเย็นนี้นะ
เย็นนี้หมอน
พระหมดสิทธิ์แล้วเดี๋ยวพระกลับวัดนี่เขาเย็นนี้เขาทีนี้
<laughs>
ที่นู้นไม่ได้ที่นู้นเนี่ยเดี๋ยวโยมพอเขาเปิดธรรมะ
อ๋อเหรอเออ
เดี๋ยว เดี๋ยวตักไว้ใส่บาตรถุงหนึ่ง
นะ
ใส่พวกนี้
ก็รู้อยู่ยายก็เขาคิดถึงเขาพูดเต็มปากเลยบอกพระนี่รักคนที่สองคนที่หนึ่งใคร คนที่หนึ่งใครโน้ต
ก็ถามตอนรักหลานคนแรกใครบอกนะเดิน
ไม่ใช่พระไม่ได้บอกรักหลานคนแรกใครบอกละรักหลานคนในมากที่สุด
อ๋อ
โน้ตเอาเราพระอะไรพระคนที่สองโอ้โหพูดเต็มปากเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเวลาขึ้น <laughs> อันนี้ไม่ได้แช่งใหญ่เวลาขึ้นเมนนี่พระขึ้นคนที่สองนะ ไม่ต้องคนแรกนะเดี๋ยวด้วย
อะไรป่ะ
นะ
เขาบอกว่า แม่เขาพูดว่าอะไรป่ะ ถ้าหากว่าแม่เขาเสีย
อ่า
ให้ผมไปทำอาหาร
อ่า
เพราะนั้นจะรีบตายไปไหนอะ
ใช่จะเรียกไปไหน ส่วนมากไอ้คนเก่าคนแก่ก็เรื่องตายเนี่ยเขาปลงแล้ว ไม่ได้คิดแล้ว คิดว่า
เรื่อง
ลืมตามา เอ๊ะยังอยู่ยังอยู่
วันนั้นซื้อของขวัญมาผ้าถุง
อ่า
เสื้อมาบอกว่าอายุยืนหมื่นหมื่นปี
อ๋อหมื่นปีนี้ยุ่งเลยนะ ยายเขาบอกถ้ายายตายเมื่อไหร่พระเขาอีกสึกหมื่นหมื่นปีนี้พระยุ่งเลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> เนี่ยที่บ้านเขาทำกับข้าวเอง เขาไม่เคยซื้อจากร้าน กับข้าวงานยังทำเองเนี่ยมีทำเองใช่ไหมบาง
ทำเองหมดอะ
มีของละที่ร้านที่เขาไม่ช่วยมีไม่เท่าไหร่นะ ที่เขาไม่ช่วยอ่ะ นอกจากนั้นทำเองที่นี้เขาทำเอง กับข้าวไม่ซื้อหมอ มีพร้อมเกล็ดมีพร้อม ทีนี้ ทำเอง รสชาติข้างนอกมันไม่ถูกปากนะ
แต่ของผมนี่
นี่
แต่ ประเภทเล้าฉาน
ใช่ ก็ ลูกชายพระเขาไปซื้อที่ร้านนนบอยู่ด้วยอ่ะ
ใครทำเอง
ใครวะ
ไอตัวพอมๆมันยังบอกกับลุงนาชัย ลุงอ่ะไปซื้อเขาตัวพอมๆขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อ
เออ เออ ว่าไงอ่ะ
ก็บอกไปซื้อที่ร้านว่า
ก็ไม่รู้จำไม่ได้มันเยอะลูกค้าเยอะ เขาบอกว่าใช้ได้ปะล่ะ
นี่มัน
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินก็แค่นั้นเอง
ก็
สโลแกน
สโลแกน นี่เดี๋ยว เตรียมตัวจะกลับวัดดีกว่าง่วงแล้ว
ง่วงแล้วง่วงอีกแล้ว
ง่วงง่วง
ก็เลยกลับมาจากบ้านนู้นแล้วมานั่งคุยกับยายต่อ ตอนแรก
เออ
กะไปเยี่ยมลุงแจก็ขี้เกียจอีกแล้วนี่เอาพี่ไก่มาเหรอพี่ไก่นั่งอยู่ตรง
อ๋อ
ก็นั่งอยู่ตรงข้างนอก
ไหนมอง หาพี่ไก่ไม่เจอ
เครื่องน้ำมันหาย
ก็ดีจัดงานประมาณนี้จะ คนเยอะมากก็ไม่ไหวนะนนบนะ ไอ้มะม่วงตอนนี้มะม่วงอะไรอ่ะ
หน่อซื้อมา
เดี๋ยว นี่ออกดอกแล้วมะม่วงอ่ะเดี๋ยวไปดูก่อน ให้มาดูมะม่วง
มีลูกติด
เขาตำพริก ต้มเล้ง เดี๋ยวให้มาดูมะม่วงนี่ มะม่วงนา ยมปลาเขาซื้อมา ออกดอกแล้วนี่ นี่ออกดอกแล้วนะมะม่วงนี่ออกดอก ไม่รู้พันธุ์อะไรออกดอกง่ายจังแป๊บเดียว นี่ ออกดอกแล้วนี่ เอ้ยออกดอกผิดฤดูแต่ อ๋อหนาหนาวบางต้นเริ่มออกก่อนใช่ใช่ใช่ไม่ผิดไม่ผิดมันออกตรงฤดูของมันนี่นะ นี่ ออกดอกแล้วนี่ ออกดีที่บ้านเขาปลูกทำสวน ก็โยมปาเขากลับมาจากชลบุรี เขาชอบทำนู่นทำนี้ ดูเอา ยายเขาอดีตเป็นคนที่ ขึ้น มะพร้าว แต่สมัยนี้มะพร้าวไม่มีแล้ว มา
ไอ้พระ มานี่ ดูดิโหตอนนี้ใส่พริกเข้าไปโอ้โห
เออใช่นี่ โอ้โห สุดยอดเลย นี่นะเขาใส่พริกเข้าไปเนี่ยโอ้โหรสชาติเดี๋ยวให้เนี่ยโอ้โห นี่ ต้มเล้ง นี่
เออกระดูกอ่อน
กระดูกอ่อนที่ว่าต้มเล้งอันนี้กระดูกอ่อนต้มกระดูกอ่อนนี่เย็นนี้สบายแล้วสิ
มันจะเหลือเหรอ
นี่ดูหน้าตาครึมๆอยู่เลยเนี่ย เย็น
<laughs>
ปิดร้าน งดขายของวันนี้ ปิดร้านแล้วนี่มาทำกับข้าวรอนี่
เห็นไหมเป็นไง
คิดถึงลุงแจเลยลุงแจ
ไม่ต่างวิธี ไอ้
เดี๋ยววันนี้เรา เอานี่ไปฝากลุงเข้ามางานไม่ได้ ก็อันนี้ต้มกระดูกอ่อน ก็ตะกี้นาชายนาเคยเขาต้มมา เพื่อกินกันตอนเย็น ว่าเดี๋ยวพระ จะไปเยี่ยมลุงก่อน ไม่ได้เจอนากันมาเป็นปีแล้ว เขาไม่สบาย เมื่อก่อนเขาเป็นคนที่ ชอบ เขาชอบดื่มนี่เยอะ เขา ชอบดื่มเหล้าเยอะ ก็เลย ไม่สบายเครียด เดี๋ยวไปเยี่ยมลุงก่อน ก็ คลิปนี้เดี๋ยวไปดูกัน ว่าบ้านลุง เดินไปไกลนิดนึง ไปเดี๋ยว ตัดไปถึงบ้านลุงเลย ถึงบ้านแล้ว อยู่ เดี๋ยวรอแป๊บนึง อ้าว โอ้
ทำไมเงี้ย บุกถึงห้องเลยเหรอ
โอ้ยมาหาลุงหน่อย
โอ้ อะไรโอ้โห
อะไรนะ
ไปถ่ายแล้วก็ไม่ว่างพวกนี้จะถ่ายก็รีบ
อ่ะเอานี่มาให้
โอ้ขอบคุณโอ้ เดี๋ยวดึกรอ
ฮะ
เดี๋ยวลูกน้องรอนิมนต์นิมนต์
ลูกน้องคนไหน จะไล่กลับแล้วเหรอ
ไล่กลับแล้วไล่กลับแล้วไม่เอาแล้ว
เอาดูมวยด้วยเอามาสักคู่ไหม
นิมนต์ ชั่วโมงนี้ไม่ใช่ ไป
เอาทำไมไล่ลานกลับไม่เคยเจอ
ไม่เอาไม่เอา
ลุงที่ไหนไล่ลานกลับ
ไม่ต้อง ไล่กลับแล้วไม่รับสายไม่รับ สาย
ดูเนี่ยดูลุง
คน เดี๋ยว
เจอ
คนส่งเขารอนานไม่เลย คนส่ง
แอบทำอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวคนส่งมารอนานคุย
นี่
แอปเวลาก็นิมนต์อยู่
ทำไมไล่ลานชายกลับอ่ะ นานๆเจอกันปีละครั้งนะเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่เกรงใจคน
เกรงใจ
ใจคนส่ง
นั่งคุยไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวบอกพี่ไก่เดี๋ยวฟ้องพี่ไก่ว่า ลุงแจไล่กลับเลยไปไหนอ่ะ
นิมนต์
ไม่ไปนู่นนะเดี๋ยวพระกลับวัดเลยนะ
กลับเลยกลับเลยกลับเลย
ไป